นะครับออกแต่ลม และหัวตันเห็นไหมครับฉีดไม่ออกแต่อีกหนึ่งกระป๋องไม่ตันเดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมครับ สวัสดีครับทุกท่านเลฟที่ช่องวิถีไทย P.channel นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเก็บสีสเปรย์เวลาเราใช้ไปนานๆหัวสเปรย์ส่วนมากจะตันนะครับวิธีการเก็บอย่างไรเพื่อไม่ให้สีสเปรย์ที่เราใช้แล้วหัวไม่ตันบางท่านอาจจะรู้แล้วนะครับแต่บางท่านหรือหลายๆท่านนะครับที่ซื้อสีสเปรย์มาแล้วและใช้ไม่หมดส่วนมากหัวสเปรย์จะตันนะครับในวันนี้ผมจึงมาแนะนำวิธีการเก็บสีสเปรย์เก็บอย่างไรหัวไม่ตันเวลาเราใช้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าสีสเปรย์สองกระป๋องนี้ผมเก็บอย่างไรอีกกระป๋องนึงนะครับหัวตันอีกกระป๋องนึงนะครับหัวไม่ตันเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าสีสองกระป๋องนี้กระป๋องไหนหัวตันเดี๋ยวดูกันเลยครับ กระป๋องนี้ใช้มานานแล้วเหมือนกันครับสีเลอะตรงด้านหน้านะครับและขี้ฝุ่นเกาะเต็มเลยครับ และอีกหนึ่งกระป๋องนะครับก็ใช้มาบ้างแล้วครับแต่หัวไม่ตันแต่ใช้มาบ้างเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองฉีดให้ดูนะครับสำหรับกระป๋องแรก ผมจะฉีดให้ดูนะครับออกแต่ลม และหัวตันเห็นไหมครับฉีดไม่ออก แสดงว่าหัวสเปรย์นะครับตันแต่อีกหนึ่งกระป๋องไม่ตันเดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ตันเราเก็บอย่างไรหัวสเปรย์ตรงนี้ไม่ตันเดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันเลยครับเมื่อเราใช้สีสเปรย์ไปแล้วฉีดพ่นแบบนี้นะครับ และเก็บอย่างไรหัวไม่ตันเวลาเราใช้แล้วครั้งสุดท้ายนะครับเราจะต้องคว่ำกระป๋องแบบนี้และฉีดออกไปนะครับเดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมครับสีไม่ออกแต่ส่วนมากจะออกแต่ลมเราจึงไล่สีที่อยู่ตรงปาก ตรงนี้ออกไปนะครับในการเก็บทำแบบนี้นะครับก่อนที่เราจะเก็บนะครับ เห็นไหมครับส่วนมากจะออกแต่ลมสีไม่ออกนะครับเมื่อเรา ใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดฝาไว้เลยครับ และวิธีนี้นะครับเป็นการเก็บสีสเปรย์อย่างง่ายและหัวไม่ตันด้วยครับและคลิปนี้นะครับผมว่าท่านจะได้รับประโยชน์ในการเก็บสีสเปรย์เก็บอย่างไรหัวไม่ตันวิธีนี้นะครับใช้ได้ดีมากและผมก็ใช้อยู่เป็นประจำเมื่อเราใช้แล้วเราควรทำอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย P.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย P.channel ครับผมวิธีการเก็บสีสเปรย์เพื่อไม่ให้หัวตรงนี้ตันนะครับทำแบบนี้ได้เลยครับเวลาเราใช้ไปแล้ว และเวลาเราจะเก็บสีสเปรย์ เราควรคว่ำกระป๋องนะครับและฉีดพ่นอีกครั้ง เพื่อไล่สีตรงปากออกไปให้หมดสีจะได้ไม่ตันตรงนี้นี่เองครับ